ค่ะนี้เราจะพามาผสมตัวสารกันแดดนะคะ เราสามารถเทตัวสารกันแดดของเราผสมกับน้ำได้เลยค่ะ อัตรา 50 กรัมนะคะ ต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ พอเทผสมแล้วเราก็ใช้ ตัวที่คนนะคะ คนให้เท่ากันค่ะ พอเราคนเสร็จแล้วเราสามารถเทใส่ภาชนะที่เราจะนำไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ ค่ะ คุณสมบัติของตัวสารกันแดดนี้นะคะ ก็จะช่วยในการลดอุณหภูมิของใบแล้วก็ต้นพืชนะคะ ช่วยให้พืชเนี่ยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีขึ้นค่ะ เนื่องจาก ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศที่ร้อนเกินไปมันก็จะทำให้พืชสังเคราะห์แสงได้ลดลง ตัวนี้ก็จะช่วยฉีดพ่นเพื่อลดอุณหภูมิ ลดการไหม้ของตัวต้นพืชนะคะ ใบหรือว่าถ้าต้นไหนมีผลเนี่ย เราสามารถฉีดพ่นที่ผล เพื่อช่วยลดอุณหภูมิได้ค่ะ และนอกจากการลดอุณหภูมินะคะ ตัวสารตัวนี้เนี่ยยังช่วย ลดการเข้าทำลายของตัวแมลงศัตรูพืชได้ด้วยค่ะ ช่วยเพิ่มการตายนะคะ ลดการกินอาหารของแมลง แล้วก็ลดการวางไข่ของแมลงศัตรูพืชได้ค่ะ โดยการฉีดพ่นนี้นะคะ สามารถฉีดพ่นได้ในทุกระยะของต้นพืชเลยค่ะ โดยไม่เป็นอันตรายนะคะ ต่อคนฉีดพ่น แล้วก็ตัวพืชเอง แล้วก็ตัวสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เป็นสารที่ปลอดภัยนะคะ สามารถ ฉีดได้ในทุกระยะของพืชเลยค่ะ มีอนุภาคเล็กค่ะ สามารถใช้เครื่องฉีดพ่นแบบพกพาแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ โดยตัวสารก็จะไม่ตันหัวฉีดนะคะ สามารถฉีดได้ง่าย แล้วก็ตัวสารเนี่ยก็จะมีการเกาะบนใบพืชที่ดีนะคะ ยิ่งใบพืชแห้งก็จะเกาะติดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะแห้งเร็วติดไปกับใบเลย ทำให้ใบเนี่ยช่วยลดอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากฉีดไปแล้วนะคะ ก็จะเห็น ตัวสารที่เป็นสีขาวเนี่ยปกคลุมอยู่ตามต้นพืชค่ะ ซึ่งจะช่วยให้พืชเนี่ยโดนแดดน้อยลงค่ะ